ธรรมจักกับประวัสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภระวาภาราณสิยังสิหรติอิสิปัต,ตะเนมิคาท,ทาเยตรัดตะรโขภคะขาวาปัญจาวัคขีเยพิขูอามันเตสิท,ะว,ะทะวะเทวะเม พิกเวอันตาปัปพระชิเตนะนะเสติตัพาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคฮีโนคมโมโปถุนชาญิโกอนาริโยอนานัะสันหิโตโยจายังอัตอตะกิระมาฐานุโยโคทุกโขอนาริโย อนัตสันหิโยเอเตเต,เตพิกาเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตตถาคเตนะสัทธิสัมพุทธาจากขุการณีอาณกะรณีอุอปะสะมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ กตามาจะสาพิขเวมชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุกะรณียานากะรณีอุปอป,ปามายะอภินยายะสัมโพธายะนิพานายะสัง,สงวตติอายเมวะอริโยอัตถังคิิคโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏิสัมมาสังกโป สัมมาวจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชโวะสัมมาวจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจกขุกะรณีญาณกะรณีอุปสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อีทางโขปณะนะพิกเวทุกขงังอริยสัจจงชาตะชาติปิทุกขาชราปิทุกขามารมมรณํปิทุกขักขงโสก,กะปาริเทวทุกขโทมณส,สุปายาสาปิทุกขาอาะอปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข,กขสัมปิชัง สัมปิช้างนะระพัพติตำปิทุกขงังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอีกทางโขปะนะพิขเวทุกขะสมุทยโยอ,อริยสัจจังสัจจังยายังตันหาโปโนโพระว,วิกานันทิรา ฆาสหฆาตาตัสตสระตัรานินันทินีเสยยะถีทางกามตันหาภาวะตันหาพิวพิภาวตันหาอิทังโขปะณะพิกขเวทุกขานิโรโธอิรรยสัจจังโยสัสสาเยวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปนิ นิสสโคมุติอนานาโยอิทังโขปณนะพิกขเวทุกขานิโรทาคามินีปฏิปทาปฏิปทา,ปปาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัททิงคิโยคิโกมะโคเสยทะทีทงังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโต สัมมาอาชิวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมธรรมเมสุจักขุงอุปทานิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาะิวิชยามอุทปาธิอโรโกอุทปาธิตังโขปณนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญย,ยันติเมพิกขเวบุเพอนะนุสุเตเตสุธรรมเมสุจากขุงอัทธปัธิยานังอัทธปัธิปัญญาอัทธปัธวิวิชยาอัทธปัธิอารโ,รโกอุทธปัธิตังโขปะทิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกขเวบุเพอนะ นุสุเตสุธรรมเมสุจากขงุงอัฏฐปาธิยาณังอัฏฐปาิปัญญาอุทัปาธิวิทยามอุทัปาธิอาโลโกอุทัปาธิอิทังทุขะสมุทยายโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุพเอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขงุงอัฏฐปาธิยาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิสยาอุทธาปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะทีทังทุกขะสามะสมุทโยอ,อริยสัจจังปหาตับพันเตติเมพิขเวบุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุ จากขงอุทาัปปาิยานางอุทาัปปาิปัญญาอุทาัปปาิวิชญาอุทาัปาธิอาโรโกอุทาัปปาิตังโขปานิทังทุกขะส,ส,สุม,มุทะโยอรติยสัจจังไป,ไปหิหันติเมพิกขเวบุเพอ,อนานุตุเตสุทมเมสุจากขงอัทัปปิยายังอุทัปปิปัญญาอุ ทัศปฏิวิทยาอุทัศปฏิอาโลโกอุปปัติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจติเมพิกเวบุเพอนะอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปปฏิญาณังอุทุปปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิทยาอุทัศปฏิอาโลโกอุทัศปฏิตังโขปฏิิทธังทุกขนิโรโธอิริยสัจจ สัจฉิกาตัปพันติเมพิขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทัปทิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชยาอุทัปปิอาโลโกอุทัปทิตังโขปฏิทางทุกขานิโรโธอิริยสัจังสัจฉิกะตันติเมพิขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุง อุทัปัิยานังอุทัปัิปัญญาอุทัปัิวิสยาอุทัปัิอาโลโกอุทัพปัติทางทุกขะนิโรธาคามินีอภิอภิปัทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพานะนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทัปัิยานังอุทัปัิปัญญาอุทัปัิวิสยาอุทัปัิอาโลโกอุทัปัิตังโข ปานิทางทุกขนิโรโธะคามีมีนีปฏิปทาอริยสัจจงเพเวตับพันติเมพิกเวบุเพอันอะอะนนุนสุตเตสุธมเมสุจักขุงอัทัปปาทิญาณังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิสยาอุทัปาทิอารโรโกโอุทัปาทิตังโขปฏิทังทุกขนิ โรทาามินีปะพิษปะทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทัปาทิยานางอุาาทัปปิปัญญาอุทัปาัิวิชยาอุาาทัปาัิอาโลโกอุาาทัปาธิ